อ่ะน้ำน้ำ อะไรเชิญเลยครับเชิญญาติพี่
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตังฆังนะมา มิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
มิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ กาเมสุมิทธาจลาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
สัพพโลกวินาศายะปาริตังภู
ตรุวนะกะหะเนเกหะวะตุง เก หัน ตุ ธรรมัสสวนกาโล
ส
สหัสเก วิสติสตสหัสสานินามามิสิรสา หังเตสังธัมมา ยา รานุภาเวนะหันตวาสัพเพ อุปัตตเว อเนกา อันตรายาปิวินาสันตุอาเส สา
พระนั่งแถบนี้เหรอ เออพระนั่งแถบนี้เหรออ้าวธรรมดาเคยนั่ง ตอนเขาตลอดเขาจะนั่งแถบนี้ อืม นึกว่าเอ๊ะ เคยขึ้นด้านหน้า
เตวิระเตปาปา ปัจจ ตา นา สัญญา ปา ปมาโท
ไอ้รถวิ่งไปวัดยังแย่
จะตัง สัง ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา หุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญา ติเมตังอวมังคลัญจโยจามนาสันตัง ธรรมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุเตสังตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวะ มติโยชิตาสัพพลาเตโกลัมปนาลวัตมะขมะขายาขังตาเนสาภวตุเตชยมังคลานินา ลาคิริงรัจวรังอริมาตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิกาจานาทะเกตุวาทา ทิโตวิธมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปชลิโตจิตวามุนินโนตันเตชะสาภวะวนันทมุยกังวิพุทังมหิติปุเตมตันเตหิตวาเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคเมยยะโรสัพพัญ บอกห้าอย่าง ทเวสตินายกาสาเป เตมุนิสลาสีเสปเตอนุรุโตสา เร ปุโต สัทธา โสตเกเกสโตเปติปาทัสมิงสุริโยวะปะ สโพเทโรมเห สิ เสถาสิคุณากโลกุโนอังคุริมาโรจะอุปารินันติวริเทลาชิตวันโตชิโน ล สรันตาสิ
เสจธนา เรตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสปายิเทวมันโตสุพุทโธสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปัตถโวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังมา ปทากินังปทากินังมโนกัมมังมณิ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
สูปะ
สูปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลิ
กุศล มาให้แก่ผู้มีคุณทั้งหลาย เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายในวันนี้ที่มาร่วมกันแสดงความกตัญญูกตเวทีตามเจตนาของคณะกรรมการ เอวังเอวะติ อิติยะถามณิโช ติระโส ยะ ทราธาสุขิตาวิโรธา พุทธศาสเนอโรคา
โต๊ะเลยครับ
คนเข้าวัดเยอะจังเลยนะครับ รถเป็นแถวเลย เออ ครับโรคภัยก็ ก็ คุยกันไปแล้วนะครับ เชิญรับทานอาหารก่อน รับทานอาหารพร้อมเพรียงกันนะครับอ่าเราพี่ๆมีอะไรก็คุยกันเนาะปรึกษากันลาบเป็ดอ้าวลาบเป็ดเอาทำไปเลยทำไปเลยอ่าทำไปก่อนทำไปก่อนเดี๋ยวไปชิมให้นะครับ มีอะไรก็ชวนอีกลงมาโชว์สักหน่อยให้กำลังใจอันไหนไม่อร่อยก็เงียบไว้ก่อน นะครับแล้วนะครับอาอย่างนี่ก็อิ่มแล้วอวยพรให้กับมาคุณพี่น้อยของเรานะครับเพราะว่าบางท่านก็นำกระเช้ามาด้วยเนี่ยครับมาให้ทางเจ้าภาพให้พี่น้อยของเรานะครับ ที่เลยตั้งแต่เมื่อเย็นแล้วนะครับก็สร้างความดีใจ ให้กับคุณพี่น้อยเป็นอย่างมากเลยเพราะว่า คุณพี่น้อยของเรา นะครับจะอยู่ ทำบุญอย่างนี้อีกรอบหนึ่งก็คืออายุ
ว่าวัดไตรโชติธรรมารามนะครับกำลังเจิมห้องนอนของคุณพี่นครแก่นทองนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวของเจ้าภาพด้วยนะครับวันนี้ ครับเป็นห้องนอนใหม่ของพี่นครนะครับกับคุณพี่ปานนะครับ ได้
ไปดีกันนำพ่อเลย
น้อยดังงี้ <coughs> กลับมาพบนี่
วันนี้พระเดชคุณ พระภาวนาพระมหานุกูลก็ได้ประพรมน้ำมนต์แก่ญาติโยมนะครับ
ครับขอสักสามดอก
รับน้ำมนต์กันเลยครับเชิญครับ
ขอโทษนะครับ ขอโทษก็ วันนี้ก็ นะครับ ก็ ได้สร้างไว้ นะครับ ขอโทษของเราก็ วันนี้ก็มีพื้นที่
ไม่เก่ง เดี๋ยวก็บอกว่าทำไม่เก่งพูดไม่เก่งหาเงินไม่ได้
น่าเอาเบียร์ไปนั่งกิน <laughs> เย็นดิ
ครับก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เรียบร้อยขอกราบขอบคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อ
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่น้องๆที่มาอวยพรขอ ความสุขสวัสดีมีแต่ทุกท่าน จะคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา จะคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ได้ทอง ขอให้เงินมากองไหลมาเทมาขออายุมั่นขวัญยืนให้เจริญทุกๆทุกท่านทำมาค้าขึ้นให้เจริญรุ่งเรืองทุกๆคนเลยครับสวัสดีครับ
ทุกคนสงสาร เสรี
อะไรก็มีแต่ความคล่องตัวมีความเจริญรุ่งเรือง กตัญญูต่อคุณพ่อ และคุณแม่ทุกคนก็มีความรุ่งเรืองทุกคน พ่อขอขอบคุณลูกทุกคนทั้งสองให้เจริญทำอะไรก็มีแต่ความสุขความเจริญนะ ขอให้มีความสุขเจริญทุกๆเรื่อยๆไปนะ
ครับเป็นความในใจของ คุณพ่อนครแก่นทองครับ เอากราบกราบพ่อกับพ่อพี่พี่ลูกจะกราบลูก อ้าววันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีหลานหลานมีโอกาสได้กราบคุณตาคุณยายแล้ว จะจะกราบไหมแอมกับ แอมกับ เอ็มเอามามาแล้วมากราบมาเลยแล้วมีโอกาสไปบ้านดีเมื่อคืนนี้ ไปบ้านเดี๋ยวกันเพราะว่ามีหลายท่านที่เคยไม่ได้ ไม่ได้ ขอบคุณครับครอบครัวดีทั้งคุณพี่นครคุณพี่ปานนี่ยอมรับว่าเป็นคนที่เสียสละเพื่อลูกเพื่อหลานจริงๆครับ เฮ้ตบมือกันหน่อยเร็ว หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะมาไปขอไปขอพอจะว่าอย่างไร หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง ดีใจกินแขกญาติพี่น้องยังไม่ถอยกันนะครับยังไม่กลับ ยังนั่งคุยกันอย่างมีความสุขขอบคุณมากๆครับ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ให้เจ้ารวยเงินล้นสมหวังดังใจว่าปรารถนากับสิ่งใดให้ได้ ให้ได้เอาให้ได้ให้ได้ หายแม่นบ่มีโชคดีแล้วบ่มีโชคหายโชคดีแล้วบ่มีโชคหายอายุหลายหลายให้เกินร้อย Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday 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 to you ให้เจ้านั้นแข็งยาวๆให้เจ้านั้นแข็งยาวๆลุงป้าน้าบ่าวพากันสะออนผู้สาวพากันอ่อนซอนผู้สาวพากันอ่อนซอนสะอื้นสะออนนำกันเบิดไผๆก็ฮู้
ต้อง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 เซ็กซี่มันต้องถอนเซ็กซี่มันต้องถอนเซ็กซี่มันต้องถอน มันเป็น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 ตัวมันเป็นมันเป็นเซ็กซี่มันเป็นมันลองแรง เซ็กซี่มันต้องถอนเซ็กซี่มันต้องถอน
เปลี่ยนแปลงให้พี่แต่งเอ้ยเงินบ่มี ไล่นาที่ทำ เวรกรรม
ดื่มน้ำอำพังดื่มน้ำอำพอโตหลงเป็นสาว
<laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.